สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพาวฟ้าวันทูค่ะอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนะคะ วันนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะคะพาวฟ้าจะพาทุกคนมาชมงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นน่าสนใจบ้างนะคะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยมีรถใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี นะคะที่กำลังมาในช่วงนี้เลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตามพาวฟ้ามาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของ Mercedes Benz นะคะ และคันแรกที่พาพาทุกคนมาดูนะคะ นั่นก็คือเจ้า Mercedes Maybach จี แอล เอส หกร้อย คันนี้นะคะ จะบอกได้เลยว่า โอ้ คันนี้นะคะ เป็นรถหรูรถครอบครัวที่ค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งภายในของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับคอนโซลหน้านะคะที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ พร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ บอกได้เลยว่ารับกันแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ ภายในนะคะจะค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดได้เข้าไปนั่งเนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่ตัวสูงๆนะคะ เข้าไปนั่งแล้วก็จะหัวเนี่ยไม่ติดแน่นอนนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังเรามาหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังเนี่ยเหมาะแก่โดยสารมากๆนะคะ ซึ่งภายในเขาจะมีจอให้ดูด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่า Luxury มากๆนะคะ มีทั้งเบาะนะคะ มีที่พิงขาด้วยนะคะ สามารถ สามารถเหยียดขาได้ยาวมากๆเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่เป็นรถครอบครัวเนี่ยก็เหมาะจะเป็นรถผู้บริหารนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวมากๆนะคะ ใครที่มีเด็กเล็ก ๆนะคะ ก็สามารถให้มานั่งข้างหลังได้นะคะ นั่งหลังกับคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังของเจ้า Maybach คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ไฟท้ายก็จะมีลักษณะอ่าเป็นแบบเหลี่ยมๆมนๆตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาจะมีไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งที่ดูเรียบหรูมากๆเลยนะคะ โอ้โห คันนี้นะเหมาะมากๆที่จะเป็นรถครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และที่สำคัญถ้าใครเนี่ยกำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะทาง วันทูคาร์ ของเราเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมโหลดแอปของ วันทูคาร์ นะคะ มาดูรถ Mercedes Benz มือสองได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีมือสองนะคะ แต่ถ้าใครมองหารุ่นอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่บูธ Porsche นะคะ ก็มาเจอเจ้าคันนี้เลยนะคะสำหรับ Porsche Macan S นะคะ คันนี้ก็จะเหมาะกับรถครอบครัวมากๆเลย เพราะว่ามี สี่ ประตูนะคะ และที่สำคัญก็จะมีอีกหนึ่งคันนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเร็วแล้วก็แรงมากๆเลยนะคะซึ่งมีเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูรถคันอื่นๆเนี่ยสามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่งาน Motor Expo นะคะ จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานี Challenger หนึ่งถึงสาม นะคะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สามารถมาดูได้เลยนะคะ และใครนะคะอยากจะได้รถยนต์มือสองเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ วันทูคา หรือจะโหลดแอป วันทูคา มาดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของ Ford นะคะ มองเห็นเจ้าคันนี้นะคะ เจิดจ้าแจ่มจรัสมากเลยนะก็คือ Ford Ranger นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรถที่คนไทยนะคะชอบใช้มากๆ ซึ่งก็เป็นกระบะแกร่งอีกหนึ่งคันนะคะ ใครเนี่ยต้องการที่จะซื้อรถยนต์มือหนึ่งนะคะ สามารถมาดูได้ที่บูธของ Ford ได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีรถกระบะคันอื่นๆอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังจะมีรถครอบครัวอีกด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่า มันดีมากนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ข้างในนะคะบอกเลยว่า เนี่ยไม่ใช่กระบะแบบเดิมๆแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบหรูนะคะ นี่บอกเลย แล้วภายในเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยด้วยนะคะ ระบบหน้าจอทัชสกงทัชสกรีนอะไรก็มีหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้ นี่ กว้างเหมือนกันนะทุกคน นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าก็จะมีช่องชาร์จตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ นี่ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตะเข็บส้มด้วยตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันแอบสปอร์ตนิดๆนะคะ ทุกคนสปอร์ตแบบว่าเรียบหรูนะคะนี่ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ก็ทางด้านหลังนะคะ ก็จะนี่สับทุกได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปิดนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างเรียบหรูมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่บูธของ Ford นะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger ค่ะ อ่ะมาดูกันอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ค่อนข้างเป็นรถครอบครัวเลยนะคะ นั่นก็คือ Ford Everest นั่นเองนะคะตอนนี้ก็นี่เลยนะคะ ให้ดูภายในเลยนะคะ ค่อนข้างเอ่อ Luxury มากๆเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ข้างในก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ พวงมาลัยก็ ดีงามมากเลยนะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ใครนะคะที่เป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ จะไปกันทั้งพ่อแม่ลูกหรือว่าญาตินะคะ ก็คันนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยนะคะ แล้วก็เบาะข้างหลังเนี่ยก็จะกว้างขวางไม่ต่างกันนะคะ ข้างหลังอ่ะให้ดูข้างหลังหน่อยนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ มีมีไฟด้วยนะคะทุกคนอ่ะไหนดูเขามีมีแอร์หลังไหม คันนี้ไม่มีแอร์หลังนะคะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ชาร์จนะคะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ไม่ต้องกลัวแบตหมดเลยนะคะ สามารถชาร์จได้นะคะ แล้วบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีแอร์หลังนะคะ เขามีแอร์ข้างบนนะคะ ทุกคนทุกคนเห็นไหมเอ่ยอ่าแต่ก็ให้ดูข้างหน่อยค่ะอ่านั่นแหละตรงนั้นว่าไม่ต้องกลัวร้อนทุกคน รถคันนี้นะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะอ่าถ้าใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์รถครอบครัวแบบนี้นะคะ ก็มาดูได้ที่บูธ Ford เลยนะคะสำหรับเจ้า Ford Everest นะคะ ถ้าใครนะคะมองหารถยนต์มือสองนะคะ ก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ วันทูคาร์ ได้เลยนะคะ วันทูคาร์ ก็มีแอปพลิเคชันของเราด้วยนะคะ สามารถโหลดแอปมาแล้วก็เลือกช็อปได้เลยนะคะงาน Motor Expo นะคะที่นี่นะคะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ Challenger หนึ่งถึงสาม วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนะคะ มาดูได้เลยค่ะ